เกิดอะไรขึ้นนักแสดงส่วนใหญ่ไม่ต่อสัญญาเปิดเหตุผลทำไมช่อง 7 ถึงยอมปล่อยนักแสดงชื่อดังไปซบช่องอื่น การย้ายช่องเปลี่ยนสังกัดของนักแสดงจากช่องใหญ่ โดยเฉพาะช่อง 7 มักเป็นข่าวฮือฮาเสมอ ย้อนกลับไปไม่นานมากนัก การรับแสดงละครให้ช่อง GMM 25 เรื่องร่านดอกงิ้ว นอกชายคาช่อง 7 ของยุ้ย จีรนันท์ นางเอกที่อยู่กับช่อง 7 มายาวนาน ซึ่งหากจะบอกว่าเธอเป็นทั้งลูกหม้อและลูกรักของช่องก็ไม่ผิดเพี้ยนนัก เนื่องเพราะหากจะนับละครที่ยุ้ยมีผลงานกับช่องนั้น นอกจากจะหลายเรื่องแล้วยังหลากหลายบท แถมแต่ละบทที่ได้รับล้วนแต่เปิดโอกาสให้ยุ้ยได้โชว์ฝีมือ แสดงศักยภาพทางการแสดงได้อย่างเต็มที่ ซึ่งทันทีที่มีข่าวนี้หลุดลอดออกมา หัวข้อนี้จึงกลายเป็น Talk of the Town ทั้งที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องผิดแผก เพราะยุ้ยหมดสัญญากับทางช่องนานแล้วก็ตาม ทว่าเนื่องจากยุ้ยคือภาพจำคล้ายเป็นโลโก้ของช่อง ฉะนั้นการตกเป็นข่าวโด่งดังเช่นนี้ จึงเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือการตัดสินใจไปเป็นนักแสดงสังกัดของช่อง 3 โบว์ เมลดา ก็ทำเอาเป็นข่าวเกรียวกราวเลยทีเดียว แถมการไปครั้งนี้ของโบคือไม่ธรรมดา เพราะได้แสดงกับค่ายใหญ่อย่างบริษัทแอคอาร์ตของออฟพงษ์พัฒน์แถมได้ประกบกับพระเอกระดับซุปเปอร์สตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่อง 7 ช่องที่รั้งตำแหน่งเรตติ้งอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนาน โดยไม่มีทีท่าว่าจะมีช่องไหนสามารถโค่นแชมป์ได้ และหลายคนสงสัยว่าทำไมช่อง 7 ถึงปล่อยให้นักแสดงเหล่านี้หลุดมือไป ทางนี้เชื่อว่าช่อง 7 ที่เปรียบเสมือนโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศ ที่ผ่านการปั้นและสร้างคนมาประดับวงการแล้วนับไม่ถ้วน เรียกว่าปั้นดินให้กับดาวมาแล้วมากมาย ฉะนั้นการออกไปของนักแสดงที่มีอายุมากขึ้น ที่อาจอยากออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นับเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมหลังพ้นสัญญาและการเจรจาพูดคุย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจากกันด้วยดีกันทั้งสองฝ่าย และไม่ได้ส่งผลกระทบใดหรือสร้างความเสียหายทางช่อง จึงไม่มีความจำเป็นต้องเหนี่ยวรั้ง เพราะมีความเชื่อมั่นและศักยภาพมากพอที่จะปั้นนักแสดงใหม่ๆ ที่จ่อรออยู่มากมาย ขึ้นแท่นมาแทนคนที่ออกไป ให้โลดแล่นกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้อย่างไม่ยากเย็น เหมือนอย่างที่ทำมาโดยตลอด